สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MightyX มาครับก็เช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะไปเคลียร์เอ่มอะไรอะกองดินหลังบ้าน เพราะว่า ไอ้กองดินข้างบ้านนะฮะตรงแปลงผักนั่นแหละเพราะว่าผมจะขยาย ให้แปลงผักมันใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็ผมแอบไปเล่นมาแล้วอ่ะ ผมแอบไปเล่นมาแล้ว โอเคนะฮะแป๊บนึง แบตจะหมด มาถ่ายตอนแบตจะหมดเนี่ยนะ ก็งงตัวเองเหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องมาถมดินที่เราเคยทำไว้ก่อนนะฮะ มีแปลงผัก ก็ต้องเสียแปลงผักนี้ไปนั่นเอง แปลงผักที่เราเคยสร้างมา ก็ ไปนอนกันก่อนเอ้ยเดี๋ยว สุดลับสุดลับ ก็เช้ามืด ซอมบี้จะเกิดเยอะขึ้น นี่ทุกคน กำลังจะเอากองดินนี่ออก ก็ให้ตี ตีอย่างเดียวที่กลัวก็คือ creeper ให้ เดี๋ยวทุกคนก็จะหามาเฮ้ยพี่ไม่ใช่ พี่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  ระเบิดเถอะ มาเลย เออหายตัว เราเก็บมาจากนอนฮะ แล้วของหลายอย่างมาโดนระเบิดเพราะ creeper ตัวเดียวเนี่ย มาแม่มดจอมซื่อ ยังไม่โดนเลยติดตรงนี้ โอ้ย คงไม่รอด โอเค ใช้นี่ได้ ไป ทุบให้หมดไหนๆมันก็ระเบิดแล้ว ก็ อี พีนี้ก็น่าจะ ไงดีบอกว่าไง ก็ ผมก็เสร็จแล้วก็จะมาถ่ายต่อเลยก็จะเป็นถ่ายเป็น พวกแกเด้นนะ กลับมากันนี้ พวกแกเด้น ถ้าใครมาเอ้าพี่พี่ไม่ชอบ มาครับเหรอชอบนะก็ชอบเล่นแต่ก็เล่นเป็นบางครั้ง เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้น นานๆก็เล่นที สองทีเล่นทีอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ น่าจะมา คุกกี้เหรอไม่ใช่พิซซ่า เฮ้ยเหรอ แล้วมันกินพิซซ่าเป็นด้วยเหรอ ก็ถ้าเราไม่ยอมปรับปรุงตรงนี้นะผมบอกไว้ก่อน ก็เราจะ ให้ภูเขาลูกนี้ ไม่ได้เรียบลงไปเลยนะก็ เห็นว่าเออให้มันเรียบลงมาหน่อย มันจะได้ไม่เกะกะนะฮะ เพราะมันเกะกะพื้นที่ดิน ที่โด ก็ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วแหละแล้วผมก็ หลาย อี พี แล้วมั้งที่ยังไม่ได้เล่น Minecraft กันนะ ก็ก็ไม่ได้นาน เกมหมดไปอะพอเกมมันอัปเดตผมก็ยังไม่รู้อะ แต่รู้อีกทีก็นาน นานโขอะ ก็ว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ค่อยลงคลิปเลยอะหรือพี่เขาเลิกเล่นไปแล้ว มันผมไม่ได้เลิกลงคลิปนะครับ เขาเล่นอยู่ทุกวันนี้แหละแต่ไม่ได้เข้าไปเล่นมากเพราะผม ไม่ได้เข้าไปเล่นนานแล้ว ก็วันที่แปดสิบแปดนะผมแอบมาเล่นหลายวันอยู่ อยู่ดีๆผมนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ผมก็นึกได้ว่าเอ๊ะถ่ายคลิปดีกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว อาจจะได้ไปเล่นอะไรอย่างอื่นอีกนะฮะก็รอ ตอนหน้าไอ้ไอ้ชั่วโมงหน้า อี พี นี้อาจจะเล่นยาวมากนะฮะเพราะว่า ต้องเคลียร์แล้วก็ทำอะไรอีกเยอะแยะ เยอะแยะ เคลียร์ทรายนะเพราะทรายเยอะมากแถวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยที่แรกผมจะแบบอะไรนะ ต้องทำอะไรให้ดูอ่ะ ไอ้ผมขึ้นไปดูบนภูเขาให้นะ นี่นะฮะ นี่คือภูเขาที่ผมต้องปรับ ถ้าตอนนั้นผมไม่ยอมเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไม่ปรับทั้งภูเขาดีกว่า แย่แน่ มีแก๊งแต่เล่นเล่น ผมไปเจอพ่อค้าผมไม่ยอมซื้อของอะไรกับมันหรอก เพราะว่าพ่อค้ามันแม่งอะไรก็ไม่รู้อะ เขาผมไม่ค่อยอยากซื้อแลกของอะไรกับพวกพ่อค้าทุกคน แพง เอมาเล่า อาจจะมีคลิปอื่นๆมาผสมบ้างนะไม่ใช่แต่เล่นเกมนะครับ ก็จะมีเล่นอะไรอีกเยอะแยะ ทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรว่าการเล่น อี พี หน้าฮะ จะปลุกส่วนที่เรารู้จักกันได้ในเกมเราบอก แล้วก็จะมีคนมาถามอีกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงปรับหน้าดิน ฟังแต่รอบที่แล้ว ปรับหน้าดิน ถ้ามันมีมอดรถนะ พี่จะปรับหน้าดินแบบ ทั้งหมดอะไม่ให้เหลือปรับไม่เหลือหน้าดินสักอัน ให้เหลือสักบล็อกหนึ่งอะ ให้เรียบเรียบ เขาอาจจะได้ใช้เยอะแน่ เราจะเล่นหนึ่งร้อยวันนะ แต่บางคนเล่นหนึ่งสี่พันห้าร้อยวันละ สี่พันกว่าวันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยดีกว่า กว่าจะเสร็จได้แค่ทางบน ก็ อี พี นี้ก็จะยาวยาวนะฮะ เมื่อกี้ขุดถึงแขนเลย เพราะเยอะมากภูเขานี้ เสียงอะไร ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอ้ นี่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 มานี่ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขอโทษด้วยนะ บ้านผมก็อัปเกรดเป็นนี้แล้ว อุ้ย ก็ผมได้อุดถ้ำไปแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้ำมันทำอะไรไม่ดี สักเท่าไหร่ ต้องเก็บของเนี้ย โห ก็เหลือไว้นี่เต็มแล้ว คือนี่คือของทั้งหมดที่ผมไปฟาร์มมา ทั้งหลาย อี พี มาก อย่ามาดิ นี่เก็บไว้อาวุธสำรอง โหโลจะพังอยู่แล้ว ก็ไปกันดีกว่านะ เราต้องรีบกันสักหน่อย เพราะว่างัวพวกเรารอกันอยู่แล้ว งัวพวกเรารีบนะ ในมอดนี้ก็มีสัตว์เยอะนะฮะแอปออนเนทูล่า ใครอยากดูก็ผมเคยพาไปโหลดแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครที่มาดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนความผมในคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายเอ้ยไม่ได้บายบายนะทุกคน ผมแค่บอกไว้เฉยๆ ตอนคลิปน่าจะมีท้ายอีก ถ้ามีเสียงใครหรืออะไรก็ต้องขอโทษ เหงาอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เออ อ่ะรู้แล้ว ผมไม่ได้แผ่นเสียงมวย ที่ไปตี เอ่อ ชิคเก้นจ็อกกี้อะไรสักอย่างนะครับ มัน มัน อันนี้มันใหม่นะฮะ เป็นลาวาชิคเก้นฮะ โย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  มันมันกันซะหน่อย ขอโทษด้วยนะถ้ามีเสียงอะไรรบกวน เฮ้ยโยเรามาฟังกันต่อ เหมือนเกมมันไม่อยากให้เราดูอะฮะ เพลงมันมันสูงนะ ไม่เป็นไรฮะมันเก็บของ เห็นไหม ไม่เสียงรบกวน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะผมไม่คิดว่ามีชื่อรายการ ห้องเกินไปขึ้นไปด้วย ไม่อยากเกิดก่อน ไม่อยากมาเกิดนี้ก็ไม่ ก็เลยเคยใช้ได้ก่อน เขาขอละเลาะขอร้องใครจริงจังว่าช่วยกัน ทำกัน จบเพลง ก็ ยี่สิบ ผมเคยตีปลาวานตาย แบบอยู่ผมเจอผมก็ ทีเดียวเลยนะ อย่างเลือด ฮะ ทางเก่าที่ผมเคยทำก็โลที เพราะมันทำอะไรได้ ข้างบนนี้อาจจะทำเป็นแบบอะไรนะ อืม ที่นั่ง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะ เนาะอะไร อะไรคน หน้ามันก็ไม่เว้นนะ แล้วก็เหี้ย แม้แต่การของมัน ที่เงียบไปไม่แล้วนะกำลังเคลียร์ ไม้พวกนี้น่าจะได้ใช้เยอะนะ นี่คือบ้านเก่าของพวกเรา ก็จะปล่อยไว้งี้นะฮะ ไม่มีอะไรเยอะ แต่อาจจะได้เคลียร์ออก ไปเคลียร์ออกกันเลยเอ้ยกว่าจะเสร็จทุกคน เมื่อยมากโอ้โห ผมทำคนเดียวทั้งหมดเนี่ย ดูดิ ผมทำคนเดียวทั้งหมดอะทุกคนคิดดูอะ ทุกคนคิดดู ผมไปรื้อช้างแล้วบนนู่นใช่ไหม แล้วผมคิดว่าผมจะปรับพื้นที่ทั้งหมดของมัน แล้ว คงจะ มา อี พี กว่าผมจะทำเสร็จก็ ก็อาจจะเล่นมันจะมากนะ ผมเมื่อยสุดๆ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ เมื่อยมากทุกคน เมื่อยมาก เมื่อยเมื่อย วันนี้เข้าสู่วันที่เก้าสิบสาม คงจะไม่ได้ทำอะไรมากนะฮะ ก็บ้านผมผมเกือบรื้อทิ้งแล้ว เข้าใจผิดอะไรนิดนึง คลิปนี้จะไม่ค่อยยาว ที่แรกผมบอกไปนะฮะว่ามันยาวเพราะ เราปรับพื้นที่กันเนาะ แต่ว่า อี พี นี้ก็ ไม่ไหวแล้ว ขอพักขาพักแขนบ้าง ตัวละครในเกมไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มือผมตอนนี้ชาละ มันจะชาละ จะล็อกละ ก็ส ก็บ๊ายบายนะครับวันนี้ก็ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพอผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนมาหาเพื่อนๆนะ บายบายผมไม่ไหวแล้ว